ข้อมูลสำคัญสำหรับการดูแลสุขภาพในการหลีกเลี่ยงโรคสมองเสื่อม ความจริงที่น่าสนใจที่สุด คุณเคยคิดว่าการเคี้ยวมีผลต่อสุขภาพสมองไหม วันนี้เราได้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับข้อมูลจากงานวิจัยที่น่าสนใจมากๆ ที่สามารถช่วยให้เราเข้าใจว่าทำไมการเคี้ยวมีผลต่อสุขภาพสมอง และวิธีการดูแลสุขภาพให้ดียิ่งขึ้น งานวิจัยนี้มาจากญี่ปุ่น และมีข้อมูลที่มาจากเมืองฮิซายามะ ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ ใกล้เมืองฟุกุโอะที่มีประชากรอยู่ในระดับน้อยๆ จึงทำให้งานวิจัยนี้มีข้อมูลที่ครบถ้วน และละเอียดมากๆ ที่เมืองฮิซายามะได้เริ่มเก็บข้อมูลด้านสุขภาพของประชากรมาตั้งแต่ปี 2503 และมีข้อมูลที่ครบถ้วนมากว่า 65 ปีทำให้สามารถใช้ข้อมูลนี้ในการวิจัยเกี่ยวกับสุขภาพได้อย่างละเอียด แต่ข้อมูลนี้มีความสำคัญอย่างไรกับเรา การวิจัยนี้ได้ติดตามผู้สูงอายุอายุ 60 ปีหรือมากกว่าจำนวน 1,566 คน เป็นเวลา 5 ปีและพบว่ามี 180 คน 11.5% เป็นโรคสมองเสื่อม ซึ่งแบ่งเป็น 2 กลุ่มหลักคือโรคอัลไซเมอร์ และภาวะสมองเสื่อมจากหลอดเลือด แต่สิ่งที่น่าสนใจคือการวิจัยพบว่าคนที่มีฟันอยู่ 20 ซี่หรือมากกว่าจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคสมองเสื่อมต่ำที่สุด และคนที่มีฟัน 9 ซี่หรือน้อยกว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคสมองเสื่อมมากขึ้น 60-80% ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น การเคี้ยวเป็นสาเหตุหรือไม่ การเคี้ยวทำให้มีการกระตุ้นเลือดไปเลี้ยงสมองมากขึ้น โดยเฉพาะที่ฮิปโปแคมปัสที่เป็นส่วนสำคัญในการเรียนรู้และความจำนอกจากนี้การเคี้ยวยังช่วยให้เราได้รับโปรตีนและผักผลไม้เพียงพอ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสุขภาพสมอง แต่ถ้าฟันเสียและมีเชื้อโรคในปากก็จะทำให้เกิดภาวะอักเสบเรื้อรัง ที่เป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อม จึงทำให้รัฐบาลญี่ปุ่น มีโครงการส่งเสริมให้ประชาชนมีฟันอย่างน้อย 20 ซี่ตอนอายุ 80 ปีหรือโครงการ 8020 นี่คือข้อมูลที่สำคัญสำหรับการดูแลสุขภาพในการหลีกเลี่ยงโรคสมองเสื่อมที่เราได้เรียนรู้จากงานวิจัยนี้ คุณคิดว่าการเคี้ยวมีผลต่อสุขภาพสมองไหม คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับข้อมูลนี้ มาแบ่งปันความคิดเห็นกันได้เลย